สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ Intro Pornhub กันนะครับ ก็ลง stream เสร็จก็จัดคลิปเลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะแนบลิงก์ทั้ง 2 ลิงก์ด้วยกันนะครับ จะเป็นลิงก์การทำ intro นะครับ แล้วก็ลิงก์แปลงไฟล์ของตัวนี้นะครับ ที่เราทำเสร็จแล้วไปแปลงไฟล์เป็น MP4 นะครับ โอเคครับ พอทุกคนเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ กด Open ไปเลยครับ แล้วก็มากดรูปตาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Object นะครับ จากนั้นนะครับ จะเห็น layer อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะครับ มาสนใจตรงคำว่า text อย่างเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นรอบหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ intro ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ stop อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะไปเลื่อนหาคำว่า text porn นะครับ text porn นะครับ porn นี่นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น AunJoy นะ ส่วนใครจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่คนนะ ผมจะตั้งว่า AunJoy นะครับ แล้วก็มาหาคำว่า hub นะครับ ผมจะตั้งเป็น joy นะครับ joy บางคนอาจจะชื่อยาวคล้ายๆผมนะครับ สังเกตนะครับว่ามันกินคำว่าตัว J แล้วก็ตัว C นะครับ ซึ่งทำให้ดูไม่สวยงามนะครับ เราก็จะทำการไปหาคำว่ากรุ๊ปตัวนี้นะครับ group hub 2นะครับทำการปรับเลยนะครับเลื่อนขึ้นมานิดนึงเพื่อจะได้สะดวกในการปรับนะครับ ปรับมาตรงตัว J นะครับ ปรับให้ดูสวยงามอ่ะ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มานิดนึงนะครับ แล้วก็มาเลื่อนตรงนี้นิดนึงก็ได้เห็นปะมันก็พอดีพองามแล้วนะครับ ก็ลองปรับเล่นๆไปนะครับ เนี่ย ผมก็จะเอาพอดีพองามแล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นปรับคล้ายๆเหมือน บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ผมเอาประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงเฉยๆนะผมจะไว้ตรงกลางเลยแล้วกัน กลางยังวะ โอเคกลางแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลื่อนไปเลื่อนมาเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ แล้วตรงนี้ก็เป็นขึ้นแล้วก็ลงนะ ปรับให้พอดีพองามแล้วกัน ผมปรับอยู่ประมาณนี้กันกำลังดีเลย โอเค อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเล่นเอฟเฟกต์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค ประมาณนี้กำลังดีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ ก็ลองปรับตามผมไปเลยแล้วกัน พอคุณใส่เสร็จใช่ไหม แนะนำว่าให้กด enter ด้วยนะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะผม Subscribe แล้วกันเนาะ แล้วก็ S C R I B R โอเค B แล้วก็ E โอเค ก็จะเหมือนที่ผมทำแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนพวกสีพวกฟอนต์พวกอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ แต่ผมชอบที่มันตั้งค่ามาให้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ป่าวะ ตัวนี้นะครับ ตัว C custom ดิ custom นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนได้นะก็ว่ากันไป ลองดูนะครับลองดู เห็นปะมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเนี่ย เมื่อกี้นี้สีมันเปลี่ยนนะ หรือจะใส่เป็น image ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบคนถนัดเลยนะครับในส่วนนี้ ผมไม่ขอปรับอะไรเพิ่มเติมแล้วกันอันนี้ผมแค่มาให้ดูเล็กๆน้อยๆครับว่ามันสามารถปรับได้นะส่วนตรงเพย์ เราก็ปรับได้จะให้มันขึ้นว่าเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะครับปรับขนาดไซส์ของตัวอักษรก็ได้นะครับแบบเทค นะ สามารถปรับความใหญ่ได้ครับเล็กใหญ่เล็กใหญ่ก็ว่าไปนะครับประมาณนี้กำลังโอเคเลยนะครับ โอเคแล้วเราก็มาลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค สังเกตนะครับว่า มันเรียงกันไม่สวยงามนะครับมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันผมหาวิธีแก้อยู่เหมือนกัน ถ้าจะให้มาจัดให้มันเรียงให้มันตรงมันคงยากลำบากแน่นอนนะครับ มันมีสเกลของมันอยู่นะแต่ทีละตัวมันก็คงยากอ่ะ ผมขอลองแล้วกันเนี่ย จัดยากอยู่นะ ผมบอกเลย ไม่รู้ว่าจัดอันไหนนะ ก็ลองเล่นๆดูนะของผมทำประมาณนี้แล้วกันเนาะ แบบนี้กำลังดีเลยนะครับ โอเคมาถึงเวลาเราไปใช้งานมากนะครับให้เราไปที่ดาวน์โหลดนะครับนี่ครับ แล้วก็มาที่ Start Video Render นะครับ ตอนนี้มันเป็นไฟล์ .mkv อยู่นะครับ ก็ start ไปเลยครับอันนี้กากบาทไปนะครับไม่ต้องไปอนุญาตหรือบล็อกมันนะครับปล่อยมันไป จากนั้นรอมัน render สักครู่หนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณ1นาที แป๊บเดียวครับเพราะว่า intro มันค่อนข้างที่ไม่กี่วิเองนะ render แป๊บเดียวไม่นานนะครับ พอ render เสร็จปุ๊บกดดาวน์โหลด your video เลยนะครับ แล้วมันจะเด้งหน้าต่างดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ผมจะไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับกด save ไป จากนั้นไปที่ตัวแปลงไฟล์ครับที่ผมให้ลิงก์ใต้ description นะครับจากนั้นเลือกไฟล์ต่างๆนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นเนี่ยที่เราทำไว้นะครับแล้วก็ไปยัง MP4 นะครับมาเลือกตรงวิดีโอก่อนนะแล้วก็มาเลือก MP4 นะครับ แล้วก็ทำการแปลงไฟล์ไป รอแป๊บเดียวครับไม่นาน ตอนนี้มันกำลังทำการแปลงไฟล์อยู่นะครับโอเคสำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วกดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เซฟไปที่หน้าเดสก์ท็อป จากนั้นก็ลองมาเปิดดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ลองไปปรับแต่งใช้งานดูกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคนที่กำลังตามหาการทำ intro Pornhub อยู่นะครับที่กำลังฮิตนิยมในปัจจุบันนี้นะครับโอเคครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันนำคลิปต่อไปด้วยนะครับคำพูดจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้เป็นภาพประการใดขออภัยรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน